ตัวแทนชาวบ้านในอำเภอเทิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะยื่นจังหวัดเชียงรายนะคะยื่นฟ้องศาลปกครองเชียงใหม่ขอให้ยุติการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานขยะโดยระบุว่าเป็นกระบวนการที่ไม่โปร่งใสแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการใช้กลไกทางกฎหมายและผ่านสภาเทศบาลตำบลสันทรายแล้วแต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวจากหน่วยงานในการเดินหน้าโครงการนี้ค่ะ รายชื่อชาวบ้านที่ยื่นคัดค้านเกือบ 3,000 คนและเอกสารมติที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านหนังสือตอบกลับจากศูนย์ดำรงธรรมเชียงรายเป็นส่วนหนึ่งของเอกสารที่ตัวแทนชาวบ้านในอำเภอเทิงใช้ในการยื่นฟ้องศาลปกครองเชียงใหม่ขอให้มีคำวินิจฉัยยุติความพยายามในการก่อสร้างโครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยโดยการแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าของเทศบาลตำบลสันทรายงามอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย แกนนำระบุว่าชาวบ้านไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานขยะกำลังผลิต 9.9 เมกะวัตต์มูลค่า 2,000 ล้านบาทเพราะกังวลผลกระทบสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตพร้อมตั้งข้อสังเกตกระบวนการไม่โปร่งใสขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน ที่ผ่านมาชาวบ้านพยายามใช้กลไกทางกฎหมายและสภาเทศบาลจนที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านและมติการประชุมนอกรอบของทุกหน่วยงานมีความเห็นให้ยุติโครงการแต่ว่าเทศบาลตำบลสันทรายงามยังไม่เลิกล้มโครงการนี้ค่ะ
เจ้าหนองแขมนี่คือมันเป็นบ่อขยะเก่าอยู่แล้ว
ตำบลสันทรายงามเป็นตำบลเล็กๆมีพื้นที่แค่ 8,000 กว่า ไร่ และเป็นพื้นที่การเกษตร และมีแหล่งต้นน้ำอยู่2แห่งคือ1แม่น้ำอิง2แม่น้ำร่องกัว ซึ่งถ้าจัดการเรื่องขยะเกิดโรงงานขยะตั้งขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ก่อให้เกิดมลภาวะในสังคม
แต่สิ่งที่เขารู้ตอนนี้คือเขากังวลนะฮะกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมกังวลเรื่องน้ำกังวลเรื่องดินกังวลเรื่องเกษตรกังวลเรื่องวิถีชีวิตของเขาซึ่งบริษัทไม่สามารถตอบเรื่องพวกนี้ได้ นะครับอันนี้คือที่มาที่เราจะต้องขออาศัยศาลนะครับขออาศัยอำนาจศาลในการให้มีการยุตินะครับโครงการนี้หรือศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดอันนั้นสุดแท้แต่ศาลนะครับแต่ว่าเราขอใช้อำนาจนี้เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ย มันจบลง
นายประสิทธิ์พิลาวุฒินายกเทศมนตรีตำบลสันทรายงามระบุว่าโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานขยะเป็นโรงไฟฟ้าเพื่อการกำจัดขยะแบบครบวงจรแบบปิด ใช้เทคโนโลยีที่ดีไม่ก่อให้เกิดมลพิษเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งในแง่ของการแก้ปัญหาขยะและนำรายได้เข้าชุมชนที่ผ่านมาดำเนินการถูกต้องตามระเบียบราชการส่วนมติที่ประชุมต่างๆที่กลุ่มผู้คัดค้านโครงการใช้เป็นข้ออ้างเห็นว่าไม่สามารถใช้อ้างอิงได้เพราะว่าทางเทศบาลตำบลสันทรายงามไม่มีโอกาสได้เข้าไปชี้แจงข้อมูล ส่วนที่จังหวัดลำพูนค่ะกลุ่มชาวบ้านในตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองลำพูนยื่นหนังสือคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานขยะในพื้นที่เพราะกังวลผลกระทบสิ่งแวดล้อมความเป็นอยู่และน้ำใต้ดินกับนายอนุสรณ์วงศ์วรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนายอนุสรณ์รับปากว่าจะนำเรื่องกลับไปพิจารณาอีกครั้งค่ะ